ให้อีหลี อีหลี อีหลี มา เธอ เธอจะรั้งฉันไว้ทำไม ก็ในวันนั้นเธอเป็นคนทิ้งฉันไป ไปดำเขา อาลาอู้เธอ เธอยังเก็บฉันเอาไว้ทำไม ขึ้นพอกับเธอเธอคือไม่ทิ้งฉันไป โอ้พอกันทีเธอที่รักกับความรักของคนที่พ่อกำกา โอ้โอ้ โอ้เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาคือปลออะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบมีซี ลีเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำทุกแบบว่ากินหน้าหนาวสันดี เมื่อความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้จะหนีก็เฝ้าหนี แต่บอกเลยฉัน ไม่อ่อนสอน โย โย เจ็บกี่ครั้งก็ยังบ่เจอทุกเธอกระทำแต่เพื่อแต่เพื่อแต่ใจเจ้ากรรมยังอยู่ซื่อๆอย่ามองว่าฉันนั้นเป็นกระบือหมดรักกันแล้วก็ปล่อยมือ อย่าดองกันไว้เข้าใจบ่ อีภาคทางยอ เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาคือปลออะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบนี้สิ ลีเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำเพราะแปลว่ากินหน้าหนาวสันดี เมื่อความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้จะหนีก็เฝ้าหนี แต่บอกเลยฉัน ไม่อ่อนสอน Yo, เอยเอย เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาคือเพราะอะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบมีสี
สวัสดีป๊อปปี้
ลีเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้
สวัสดีป๊อปปี้
ทำสมแบไว้กินนะ
สวัสดีจ้าน้องต้นน้ำ
สวัสดีครับพี่นันนา
เอ๊ะเอ๊ะแล้ววันนี้น้องต้นน้ำไม่มีเรียนเหรอครับ
ไม่พี่นานาผมเรียนบ้าน ว่าเขาเปิดแล้วแหละแต่ว่าผมเรียนบ้าน
อ๋อเขายัง ยังให้เรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหม
ไปสะดวกเรียนโรงเรียนก็ ครับเสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อดีจังให้เลือกได้ด้วย
ก็
น่ารักอ่ะอมอน้อยอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยของผมเดี๋ยว
ถ่ายไป
นางฟ้า
กำลังจะให้น้ำ
ด้วยนะ บ้านด้วย
เอา
ไหนดูน้องวัวดิ
กำลังเอาน้ำให้วัวอยู่
ที่น่ารักอ่ะ
นี่ไงของผม
อ๋อ
นี่ไงของผม ซื้อใส่กระดิ่งแล้ว ไม่ดังแล้วมันหักแล้ว เอออย่าเพิ่ง
อันนี้ต้องเปิดเหมือนกัน
น่ารักจัง
เดี๋ยว
เนาะน่ารักเนาะที่น่ากอดอ่ะ
สวยไหม
นางฟ้าไม่เสียงมันขาดขาดหายหายอ่ะตัวเองใช้ไมค์อะไรอ่ะ
มันเห็นอะไรแล้ว
ไม่ได้ใช้ไมค์เดี๋ยวเสียบ
เดี๋ยวไปเอาอันนู้นก่อน เดี๋ยวกำลังจะเอาน้ำให้วัวอยู่
โอเคโอเค
เดี๋ยวตักน้ำก่อนในถัง
เสียงนางฟ้ามัน
ไปลุย
อย่างนี้ได้ยินไหม
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ไป
เพราะว่าเขาใส่เขาเสียบไมค์แต่เขาไม่ได้เอาปากไปใกล้ไมค์ เอ้ยน่ารักอะต้นน้ำถ่ายวิดีโอให้พี่หน่อยนะ
อ่าฮ่าฮ่า
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ่ายมาให้เดี๋ยวถ่ายมาให้
ตัวเมื่อกี้เนี่ย เอ้ยน่ารัก ตัวนี้น้อยอ่ะวัวน้อยน่ารัก
เดี๋ยวตักน้ำ เดี๋ยวตักน้ำแป๊บเดียว
ชอบทำใจ
เออ
ตักน้ำให้วัว
การ
ต้นน้ำมันก็รู้จักภาษาเนาะ รู้รู้จักอยากได้แต่น้อยแต่นิดเลย
อ่าฮ่าฮ่า
เด็กบางคนอายุเท่านี้นี่ไม่สนใจเลยหรอก
น้องต้นน้ำกินข้าวยังคะ
ตักก่อนตักก่อน
เป็นจังมาบ้านประสอน
เพิ่งกินเสร็จครับ
มาแล้วหมุนตัวเลยเด่นจัง
<laughs> คนนั้นหมุนติ้วเลย
สอน
โอ
ไป้
ยนอนอนอ
ใส่ไปหากิน
ไป
ดีเน็ตไม่ดี อันนั้นนะ
เจนจังกาแฟกี่แก้วแล้ว
ดูทำหน้าดูทำหน้า
เย็นสวัสดี
อืม มาพร้อมกับภาพสโลว์ไม่ต้องสโลว์ให้ก็ได้
ดูทำหน้า
เจ้าถิ่น
ตอนนั้นก็มีโปรแกรมพิเศษมีภาพสโลว์ อันนี้คือมันมีตัวเดียวใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเอามีอีกตัวเดี๋ยวกำลังจะให้มีของพ่อด้วยพ่อฝากเลี้ยงไว้
แล้วถ้าตัวเล็กๆอย่างนี้กี่หมื่นเนี่ย
อ้าวโอเคกินน้ำแล้วเอาเอาดื่มน้ำครับดื่มน้ำ
น่ารักเนาะนึกไปนึกมาก็น่าสงสาร
กำลังดื่มน้ำอยู่ดื่มน้ำแล้วครับสวยงามสวยงาม
น่าเวทนาค่ะ
สัญญาณน้องต้นน้ำไม่ดีมั้งมันสะดุดสะดุดหน่อย
เออมันสะดุด
มันเป็นอย่างนั้นเลยพี่นานามันดีบ้างไม่ดีบ้างเรียวมีอ่ะ
ตอนนี้
อ๋อ
เออ
ได้ไหม
วัวไปแล้ว
ได้ไหม
<laughs> วัวไปแล้ว
ไม่กินแล้วบอกไม่กินแล้ว
นี่มันนี่มันถึงเอวต้นน้ำใช่ไหมวัวเนี่ย
มันอิ่มแล้ว
ตัวตัว
ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองเทียบดู
ตัวผู้ใช่ไหมมันมีมันมีคอ
ใช่พอดีเลยพอดีเอวเลยนี่ไงพอดีไง
น่ารักเนาะตะมุตะมิน้อยๆวัวน้อยน่ากอด
น่ารัก
ตามมุตามมุเออ
เออ
ไปต่อ
ดูดูพี่เด่นจังคะ
เดี๋ยวต่อไปเป็นให้แมงวัว
ดูท่าทางดูทำหน้าซีเรียสเชียว
เดี๋ยวเอา ต่อไปเอาให้
ทำหน้าแบบไอ้ยะ
ทำหน้ายุ่ง
เออ
เดี๋ยวเอา
นี่มันนี่นี่สายเชือกมันอยู่มันมาถึงถนนไหมเดี๋ยววัวโดนรถชนนะ
ตัวต่อไปต่อ
เฮ้ยระวังนะ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ข้างทาง
เออเพราะว่าอย่าให้มันมาตรงกลางถนนได้นะเดี๋ยวรถเหยียบ
อยู่ข้างทางแล้ว ไม่ได้เออมันอันตราย
ที่บ้านต้นน้ำบรรยากาศดีเนาะเห็นมีสะพานข้ามคลองได้ไหนต้นน้ำถ่ายให้ดูหน่อยสิ
เออ
สะพานเล็กๆเฮ้ย
ได้เลยได้เลย
เฮ้ย
บรรยากาศ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไปไปเดิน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 ไปเดินไป
ดี
เดี๋ยว
ตะคอง
เอาน้ำให้วัวก่อนนี่ถือ
เอาเออ
นู่น
น้ำอยู่เลยเป็นถังเลย
อ๋อเออเออเออ
ต้นน้ำชน
นู่นอยู่นู่นอีกตัวนึง
ตัวที่สองตัวที่สองอ่ะตัวที่สองอ่ะ
เอาทำไมไม่เอามันไว้ใกล้ๆกันไม่ได้เหรอมันจะไอ้นี่กันเหรอพันกันเหรอ
นี่ไง ไม่ได้เดี๋ยวมันชนกันมันเข้ากันไม่มันอยู่ข้างทางดูให้ดี
นั่นน่ะมันอยู่กลางถนนน่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่
กลางทางอะไรมันไปกลางทางได้นั่นน่ะ
นี่มีถนนมีข้างทางนี่มันไม่ถึง
ก็สายมันยาวไหมล่ะสายมันยาวอ่ะ
ไม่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 ถึงผมเทียบแล้วผมแค่วัดวัดเอาว่ามันถึงถนนไหม
มางีกง้าวน่ะดูก็รู้แล้วสายโคตรถึก
อ่ะตัวต่อ
<laughs>
<laughs>
ตัวต่อไปตัวที่สาม
ดูก็รู้ <chuckles> ดูก็รู้มันอยู่ถนนเลยแหละนั่นน่ะ
ตัวนี้มันเข้าใกล้ไม่ได้มันชอบมันชอบหนีโอ้มันไม่มีหญ้าแล้วพี่ทิพย์หญ้ามันไม่มีแล้วมันหายากมันกินหมดแล้วมันกินตะเตียนเลย
เมื่อกี้ห่วงว่ากลัวโดนรถเหยียบเพราะมันจะ
เอาตัวที่สองอ่ะ
ไอ้ต้น
กลัวมันจะไปกลาง
อ่า
ใบไม้ใบมะพร้าวอะไรอ่ะ
ไม่กิน โอ้โหไม่ไม่กินเลยเหรอไม่กินเอาเอาตัวที่สาม
ไม่เห็น
แต่เห็นไหมมันไปกลางถนนได้นั่นน่ะเห็นไหมล่ะนั่นแหละรถเลยจะชน
เอาไป ไม่โดนไม่โอ้
โอ้โห
แย่แล้วเดี๋ยวผมเข้าไปปรับเดี๋ยวเขาไปปรับ
เห็นไหม นั่นน่ะเห็นไหมพี่บอกแล้วอยู่กลางถนนจะพี่
มันยืนอยู่กลางถนน
เดี๋ยวเขาไปปรับ
เออ
นี่ไงตัวแม่
<laughs> ยังจะมาบอกว่าไม่กลางถนน
อ่ะตัวที่สาม ตัวที่สามมาแล้วอ่ะตัวที่สามนี่ไงตัวแม่ของผมตัวแม่มัน
อ๋อมันจะกินน้ำหรือเปล่าวะเหรอ
โอ้โห มี ทำไงดี
มีกี่ตัวของเรามีกี่ตัวเฉพาะของเรานะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอันนี้ของพ่อ
ตัวน้อยเหรอ
ช่วยเลี้ยง ครับ
ตัวเล็กใช่ไหม
ตัวเล็ก ตัวเล็กแต่ใจใหญ่
วัว
อ่ะอ่ะอ่ะ ไหนอ่ะ
ดูดิมันจะกินน้ำไหม
นี่ มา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 
อ่าเสียงไทย
ไม่รู้ที่พี่ผมเออผมลองต้องเช็คก่อน
จริงไหม
ป้าโคจะกินน้ำป้าโคจะกินน้ำไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวไปตัดคลิปต่อกัน
เอ็นเอ็นเอ็นเอา
เออ
เดี๋ยวพี่จะดูไปด้วยเดี๋ยวพี่จะตัดคลิปไปด้วย
ไปไหนเออ เติมก่อน
อา อันนี้พี่ทิพย์ พี่ทิพย์ไอ้
ต้นน้ำส่ง
เอา
เสียบ
ขี้วัวมาให้พี่ด้วยนะ <laughs> ส่งขี้วัว
<chuckles> พี่ทิพย์ไอ้เสียบ
อะไรปั๊บ
เสียบ เสียบหูฟังไอ้เข้า เข้าตัวไมค์เหมือน
อ่ะ
เหมือนไหม หรือว่ายังไง?
ไม่พี่ไม่ได้เสียบพี่ไม่ได้เสียบหูฟังอะไรเลย
ดื่มไหม มันดื่มไหม ดื่มไหม
อ๋อ
พี่เสียบแต่ไมค์อย่างเดียว
ไม่ดื่มไม่
เออ นั่นแหละที่ผมบอกนั่นแหละ
เอายังไงดีเอาละสิ
แต่มันก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆนะ
อืมอย่างงั้นน่ะ
เพราะว่าเสียงมันออกลำโพงจอ
ครับ นั่นแหละ
ไม่ได้ยิน
แต่มันไม่สะท้อนใช่ไหมเขาเขาทำอย่างนี้มันไม่สะท้อนใช่ไหม
ไม่ ไม่กินไม่
ไม่ ๆ ๆ
ป๊อป ป๊อปทำไฮไลท์อีกดิไฮไลท์อีกดิเดี๋ยวผมไปดู
ไฮไลท์วัวเหรอ
จัดไฮไลท์อีกดิ
เดี๋ยวค่อยทำได้เลย
เออเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้สีดำเลยอะดำทมิฬ
อันนี้สีดำตัวที่สี่เอาตัวที่สี่กินไหมอ่ะตัวที่สี่
ตัวนี้ชื่ออะไร
เป็นตาเป็นตาจะโหดไหมโหดไหมเนี่ย
ขุนดำ
เอ้ยหูหูขาวอ่ะ
เออ
หูมันใช่ไหมน่ะสีขาวๆอ่ะเขาเหรอ
เขาไหม โหหรือเขา
เขา
ทำไมมันไม่กินเนี่ยย่าดูสิเขากินซะเตียนเลยดูดิ
มันลงไปกินน้ำตรงนั้นละมั้ง
ยังไงดีหรือว่าไปกิน สงสัยเนี่ยสงสัยกินในนี้แล้วมั้งผมไม่รู้ดิ
เออ
เอาเสร็จทีนี้
มันอยู่ใกล้น้ำ
มันตัว
เอาตัวเอาตัวสุดท้ายเอาตัวสุดท้ายทีนี้
แล้วมันขี้เลอะทางอะกวาดขี้ด้วยนะ
อ้าวติดต้น เออ เดี๋ยวค่อยกวาดไม่เป็นไร ผมบอกไว้แล้ว
มาเก็บไปเป็นปุ๋ยต้นไม้ที่บ้านดิ
เอาตัว
เออใช่
เอา
ใช่
ตัวที่สี่ตัวที่